คนกินเบียร์แบบ
อืม
อืม
สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดเผาะ ตามเลยครับ เหมือนเดิมป่าเดิม แต่คนละเวลาครับ นี่มากันก็เที่ยงแล้วครับ พากันไม่ได้ มาแต่เช้าพากันติดงานกันครับ ก็มาก็มากันมีพานเดียก็มาครับเมียบ้านเขาลาครับ นะครับเมียบ้านผมพานตา
สวัสดีค่ะ
วันนี้
นู่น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 
นู่นนะนู่นพานหนิง
พันตากอะ พันตากก็พันเองด้วยนู่น
เนี่ยบึกไอ้ตะพีไหมเลยนี่
เอาว่าไงตะกี้นี่
ไป
โอ้ยไม่กล้าจังมา
ไปครับเดี๋ยวพวกเราก็ขอหากัน
อืม
ต่อครับ
อืม
ถ้าเผื่อจะมีใครได้สักกำมือครับ
เขาเรียกปีบแตกด้วยนี่ เขารู้ไหมเนี่ย
อืมอำเภอจักราชคือเดิม
ปีบแตก
อืม มีแตรอยเขี่ยอย่างหลายหนู ไหนใครได้ โอ้ได้แมงพร้อม ไหน
ที่ที่บุงอ่ะคนเห็นแมง
นี่
เอาแมงไปกินเนี่ยมันโถดมันโลตั้ง
แมงเอาไปทอดอร่อยอยู่ครับ
โลโลตั้งเจ็ดโล
โอ้แม่บานได้แล้วหกเม็ด เอา
มา หาโตะ
ได้ได้เม็ดแล้วนะ
สี่เม็ด
ได้สี่เม็ด
โถดที่จอดไหมสี่เม็ดสี่เม็ด
เอาละ เรื่อยๆ
นะ ที่จอดไหม
ถือกิน เนาะก็ใหญ่หมายมาแล้ว บอลเมื่อกี้นี่ได้คนละ ไม่พอสิบเม็ดครับ
สิบเม็ด
มาแถวๆบอลเดิมที่เขาเคยจอดรถกันเต็มเลยตรงนี้ครับ พี่น้องครับโอ้เห็ดเอะไรนี่เห็ดน้ำหมากกำลังงอกกับพี่น้อง เมียนจีนดีนี่ อืมดอก แดงดีแท้ ใส่ไป
กำลัง
เห็ดไข่ก็กำลังงอกนะพี่น้องครับนี่ เห็นเขามีขายแล้วไง
กำลัง กำลังงอกไงดินเปียกดินแห้งเลยยังไม่งอกตรงนี้
อืม
อืม มันแรงปะนี่
เออ
ไหน
เหม็นเลยเว้ย
มึงนั่นแหละไก่ตานั่นแหละสองคน
นี่อันนี้
ไป
เขาเคลียร์กันดิ
สองคนมันนั่นแหละ
เดินมาเห็น
ไหน จับดูใช่ไหมน่ะแข็งไหมน่ะ
แข็งค่ะ
ใช่ก็เดินยังงามเว้ย
โอ้ใช่เอ อ
โอ้ไฟมากู้
ขายไปให้หลายดอกอยู่เด้
เนี่ย
ฮะ
คนนี้ไหมเขาเขาได้หลายแต่เราคนนี้โอ้สองผัวเมียนี่แน่นอนเว้ย
เมียคนเดียว
เออ
อย่ามาผัวเลย
อันนี้อันนี้เมียอย่ามาว่ารวม
อย่ามารวมใช่ไหม
เออ
อย่ามาว่ารวม
เออ สองถุงคนละถุงเนาะ
จ้าอันนี้คนละถุงจ้าดูด้วย
นี่คนละถุงเออไหนเดียวเอาคนละถุงนี่นี่
เออ เอ
โอ
จ้าคนละถุง้
อ
ก็ทำมาคนละถุงพี่น้องไอ้ด้วยอ่
จ้า อย่ามาว่ารวม
อย่ามา
าแน่นอน
นะ
ว่ารวมนะเขาไม่เขา
แน่นอน
อ่า
ไม่ยอมนะเขาไม่ยอมนะ
อย่าเหมารวมนะวันนี้นะ
เอ อ
ของใครเป็นของใครรู้เรื่องนะ
เออ
ผมยังไม่ได้ดอกเลยครับ
อย่ามาเหมารวมนะจะ
หากันหลายคนหรอกของของเมีย
อืม
เอ๊ะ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 มึงอะไรเดีย
เอาทายทายทายป้อมไป
เร็วๆเป็นยังไงสองเมตรเร็วๆ
ว่ามันดีไม่พูดแบบนี้ไหมนี่
เดี๋ยว หนูเมียบ้านหิน
โอ้เดี๋ยวลงอย่าเพิ่งเขาจะถ่ายเขาจะลง story
โอ้เลยเคลียร์ เคลียร์ขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
มีลง story
อืมพี่น้องเม็ดยางใหญ่พี่น้อง
แหมเขียวมันเห็นมันดินฟูฟู
อืม
มันฟูมันฟูได้แค่นั้นแหละ
วะ อืม
ไหนมามาที่ถ่ายตรง
อ๋อสองเม็ดก็ยังดี
story
อืม
จุดใหญ่ๆกับอุ้ยลูกมันน่ะ
อืม อืมโอ้ยตาดีใจ
อ่าสองเม็ดครับ ใหญ่
ใหญ่อยู่น่ารัก
นี่ อ๋อนี่แหละมันอยู่แบบนี้พี่น้องนี่นี่นี่มันอยู่กับป่าเผ็ด
จุดๆนึง
อืมเอาเขี่ยดู มันอยู่ลอยๆกินเนาะ
อืม
หาต่อ แม่บ้านเขี่ยเห็นแต่กระเด็นขึ้นมาอีกครับพี่น้อง นี่ สามเมตร
สามเม็ดสี่เม็ดดูเรา
โอ้เม็ดนั่งคือคืออยู่นี่
อืม
เบียร์หน่อยก็มี
ก็เดินเดินนั่นเด็
อืม
ก็เห็น
สามเม็ด
เห็นดินมันนั่นเนาะ
สามเม็ดพี่น้องอันนี้ มันก็อยู่หลอกๆอันนี้เลยเนาะ
สี นี่
เม็ดหน่อยเว้ยนะ
แต่มันก็นับไปหมด
นับเม็ดเม็ดเนาะ
อืม
เม็ดหน่อยเม็ดนิด
เม็ดโทนุ่นก็นับ
อืม พันหนึ่งได้อีกดอกกับพันหนึ่ง ได้พอสิบ สิบตุ่มยัง สิบดอกยัง
ได้อยู่ ปั้นยิงก็ได้อยู่
ไหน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  โอ้เม็ดน้อย โอ้โห
น้อยมันยังน้อย
เม็ดน้อย นะฮะของพานตาก็เริ่ม ขึ้นมานิดนิด อืม ก็ก็แก๊กแก๊กเสียงเขียเสียงตะกากกากกาก <laughs> เสียงตะกาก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 เนี่ย เขียกินแย่วิ่งงงแท้กันเนาะ มันตกใจเดี๋ยว เสียงมันตกใจ
อันนี้มันทักดินเลย ยังมันป้าเลยเอง
ไหนโอ้แม่กำลังประดูเลยนี่ นี่
ปลาดุหรือว่ามันเล่ง
เออมันแรงมันเลยเห็นครับพี่น้องนี่ จะดูหัวก่อนจะดูหัวโอ้ สองกระเบื้อ
ว่าพวกมีทีไม่ได้อายกัน
เปิดถึง
ผึ่ง
นี่
ก็ได้
อืม
อ๋อคนมาเห็นนี่เลย
ครับพี่น้องเราจะพาไปดู รอยเขาผึ่ง <laughs> รอยเซียนหมาผึ่ง อืม นี่ครับ แม่บินติม เดี๋ยวพี่น้องมันเกาะอยู่นะครับ ไหนน้อเห็นไหมน้อ เห็นไหมน้อ ไอ้ครับพี่น้องลอยมันขึ้นไปจับไหม แล้วเขาไปเหลียว นะครับผมไม่ได้หาพึ่งครับไปต่อผมหาเห็ดเผาะครับ
ไปตอมคนที่มันนั่นเสีย
อ้าว แหมกูหมานเดี๋ยวกูได้แย่มากแต่ว่านี่
อืม
กินเลยเนี่ย นี่ก็ได้จะหาเห็ดสองเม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 ็ด
อี เดี๋ยวนี่แม่บ้านฟ้า
ไอ้ดาไอ้ดากสองเม็ดตรงนู้น
แน่แน่ตา นี
นี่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 
่
นี่นี่นี่
นี่อีกเอ้ยเฮ
ไอ้ดากสองเม็ดยังใหญ่โอ้
ยดูเม็ดนั่นดู
้ นี่นี่นี่อีก
เออโอ้ย
เฮ้ยนี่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 
ไปย่อเบิ่งนี่ อ๋อเก็บเลยเก็บเลย
หมดแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเก็บเลยเก็บเก็บแล้วเก็บภาพแล้วถ่าย
กูบ้าไปทัน
เอามึง
แม่
โอ้ใครก็โปกผ้าอ้าว เฮ้ยเรียนไหม
มือดังมือดัง
หมดยัง
มือดัง
ไม่รู้กำลังหา
ไหน
เออ ตาตาได้สี่เม็ด อันนี้ได้สาม
อ่าหนึ่งวันเทศ
เนี่ยค่อยเดียวได้ได้ทลายเมโดใหญ่อีก
เม สอง สองเม็ดยังใหญ่
สองเม็ดใหญ่ๆเลยเนาะเอ้ยแล้วป้าเลยได้สองอันนี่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 
โอ้มันอยู่ทางหลังเลย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวสามเฮ้ยได้สามได้สาม เฮ้ยป้าเขาแล้วป้าเขาแล้ว นี่
ตัวไม้เลย
ได้สามเม็ด เอาเขียใหญ่แล้วเขียใหญ่แล้ว
เฮ้ยเม็ดหนึ่ง
ไหน ท่านนั่งเห็นเม็ดยางใหญ่ ดูว่าเขียดูดูเขียดูดู พี่น้องได้เห็นเม็ดใหญ่ขนาดไหน
บนยังก็โฮลงเลย
นี่เขาลำทัพพีไหมแล้วไหมแกะกล่อง <laughs> ไหมแกะกล่อง
สามสิบเก้าด้วย
สามสิบเก้าบาทจะคุ้มไหมวันนี้ สามสิบเก้าบาท
คุ้มแล้วเลยคุ้มเลยคุ้มแล้ว
เฮ้ยนี่
นี่
อ้าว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 เป็นใหญ่เลยวะ
โอ้ยเขียแม่กระเด็นว่าแต่ปูอืม
เขียกระดิน นี่นี่ตายโป๊ะตายนี่ตรงนี้แหละนี่ดูดูนั่นบอกเลยมัน
นี่
ไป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 เด้อ
ตรงนี้
ไปเด้อ
นี่ลองลองเขียตายนะนู่นตายโป๊ะ
นี่ไงอันนี้เม็ดน้อยนึง
ลองดูตายโป๊ะมีแท้ตายโป๊ะนี่ มีไหม
นี
ไม่มีมืด
่
มืดกำ
โอ้ย
โอ้เมย์มาอย่างกระดังกว่าเฮ้ย
ไงไม่ตัวนี้
มีตายเยอะ
หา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  ดินมันสุๆ
เดี๋ยวเมียมาเคลียร์เขาหรอก
ส่วนในกระเป๋า
อืมเหนียวหรอก
นี่น่าจะเสีย
อืม นี่น่าจะเลยเคลียร์แล้ว
แม่ รอยเงาะรอยเงาะโดนบีบ
อืม
แม่นโมเน่าไอ้สารเลยวะ
อยู่ตรงนู้นอีกสอง
นี่อีกสาม
อยู่นี่อีกสามสี่
นั่นเลยดินโกโก้ก็เสือมี ตัวนี้มันเขาคันจะเล่งละอีก
อืม
ขอบคุณโต๊ะ
อ่ามาถึงรถกันละ
เอามาอวดกันอวด มาวางอวดมาวางอวดแล้ว
วัวก็มองเห็นไหมนะเว้ย
เออเอาหนังต่อขากันเลย นั่นดีกันเรียงตามไป
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวบังกันได้
โชว์ครับโชว์นี่แต่ละคนว่ามาเลยของไก่
แม่อันนี้จะเป็นแม่ของพานเดียที่ไหนไม่ใช่ของแม่บ้าน
อี
นี่อันเนี้ยของพานเดีย
ของแท้ของวันดี
มีใจเยอะ
อันนี้ของไก่ของ
ของข้าวของข้าว
อืมของบุ้งแฟน
เฮ้ยมันมันชกเบ็ดใหญ่
แม่บ้านพานเดียด้วย
มันชกเบ็ดใหญ่ไปใส่ของ
วันนี้ได้หลายอยู่ครับนี่
จำได้นะเนี่ยจำได้นี่ของคุณ
อืม อันนี้ของแม่บ้าน
นี่ของแม่บ้าน
จะมาออกทำไม
อันนี้ของไก่ปะ
ไม่ใช่
กีตา
ฮะ
ของกีตา
นี่นะ
อืม
นี่ของพันตาครับ ตัวใด มันไม่ค่อยออกครับ มันเชิงแรงๆแล้วครับ
มากินยี
อืม
บาวายเขาเลยไป
มันถึงจะวายเลยแหละครับ
นานๆทีได้มา
อีรอบแรกที่มาก็ ตอนนั้นคนก็หลาย เฮ็ดกำลังงอกครับกำลังงอก
ไม่รู้จักป่า
อืม
มาหาหาไป
ของพันนี้ รวมๆกันก็จีนายจีได้พกแกงอยู่ครับ
<laughs> ถ้าเก่งถ้าเก่งรวมกันนะ
ด้านนั้นได้ก็งงๆจริง
เออของใหม่โชว์ของใหม่ <laughs> นี่ครับก็
มันเป็นยอดนั่นนี่แหละมันถึงไม่ได้เฮ็ด
ประมาณนี้แหละครับคลิป
มองทำไม
หาเห็ดเผาะหลบสองครับ ก็ป่าดื่ม
บวมเลย
อืม ไปพวกเราขอลาเลยครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามกล่องคนบ้านนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรา
ไปเฮา
ถุงใครถุงมันเดีย
เอาใส่กระเป๋าถือ
ถึงใครถึงมันเดียว